สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดู การลงเกาะ สิบห้า ด่านนี้นะครับผมก็หลังจากที่ทดลองมาหลายเดือนมากเลยนะครับผมก็ได้เทคนิคที่สามารถผ่านง่ายๆมาให้แบบทุกคนได้ผ่านกันง่ายๆง่ายขึ้นนะครับผมก็อันนี้มันจะมีพวก buff เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ buff เพิ่ม เลือดอันที่สามนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเร็วนะครับผมก็อันนี้ไม่แนะนำให้เรากดใช้นะครับเพราะว่ามันจะใช้ได้แค่รอบเดียว ส่วนฝั่งขวาก็จะมีกล่องกับการชุบตัวละครนะครับผมแต่ว่าเราต้องผ่านด่านหกถึงจะชุบตัวละครได้ก็ตอนนี้ผมกดเจอพลัง สองแสน เดี๋ยวจะพาไปดู arena ว่า arena ผมอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวดู arena เราตอนนี้ arena ผมอยู่ที่อันดับ โอ้โหโดนคนนี้ตียับอันดับสิบสี่นะครับผมซึ่งสิบสี่ดึงไปเจอพลัง สองแสน ก็อันดับของ arena ตัดออกได้เลยนะครับผมไม่เกี่ยวกับระบบสิบห้าเกาะนั้นและก็เถาวัลย์ก็ไม่เกี่ยวอะครับผมแล้วทีนี้ถ้า arena ไม่เกี่ยวเถาวัลย์ไม่เกี่ยวอะไรที่มันจะทำให้เราบางครั้งเจออย่างโหดบางครั้งเจอก็ให้ทำไมพลังน้อยเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมก็จะได้รู้ว่าทำไมเราถึงเจอพลังแค่ สองแสน สามแสน นะครับ ก็เทคนิคง่ายๆเลยก็ให้ทุกคนนะครับผมระบบนี้มันจะเปิดวันเว้นวันเนาะก็สมมุติเราลงวันจันทร์วันอังคารมันจะลงไม่ได้นะครับมันจะลงได้อีกทีเป็นวันพุธ ก็อันนี้ผมทดลองมาเรียบร้อยไม่ว่าเราจะลงผ่านแค่ด่านแรกหรือว่าเราลงไม่ผ่านนะครับถ้าเรากดลงแล้ววันต่อไประบบมันไม่เปิดแล้ววันถัดไปอีกระบบมันเปิดนะครับเราจะเจอทีมที่เก่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เราต้องลงครั้งเว้นครั้งนะครับเพื่อที่เราจะทำภารกิจรายเดือนให้ครบทั้งหมดหกรอบนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะลองไต่ให้ทุกคนดูว่า ระหว่างดันที่หนึ่งถึงสิบห้านี้ผมจะเจอพลังที่โหดแบบระดับล้านอัพหรือเปล่าก็อันแรกเราเจออยู่ที่ สองแสน ก็สบายหน่อยครับจริงๆผมลงแค่ลูฟี่มันโก้กับทาฟาก้ารอเพื่อฮิวนี่ก็น่าจะไหวนะครับนี่มีโซโลนิวเวอร์ตัวใหม่ด้วยนะครับผม แต่อัดขึ้นได้แค่แปดดาวเองยังไม่มีตัวละครเพิ่มเติมเลยมันโก้ผมโดดไปแล้วเรียบร้อย ตัวที่แบบชื่นชอบอะครับผมอัดมันโก้ซะเยอะเลยผมก็ดูด่านสองเราจะเจอเท่าไหร่ด่านสองยังเจออยู่ที่ สองแสนสาม เหมือนเดิมนะครับก็โหผ่านสบายเลยนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่เปลืองเพชรและก็ไม่เสียน่องไก่ที่จะชุบมั่วๆด้วยนะครับการชุบตัวละครอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราพาไปพูดถึงแล้วกันเดี๋ยวรอปลดล็อกด่านที่หกก่อนนะครับ นี่เมื่อกี้โซโลจับติดด้วย เรียบร้อยโหได้น้อยลงไม่ทันมันจะมีช่วงเมื่อกี้สัปดาห์เมื่อกี้มันจะได้ของรางวัลสองเท่านะครับช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ลงเหมือนกันลืมอะครับผมพอดีว่าเล่นหลายรหัสจัดแม่งระบบนี้ผมแทบไม่ได้ลงเลย อ่าพอเจอซันจิหน่อยแล้วก็ถอดตัวที่ดาวน้อยๆออกนะครับเพราะว่าซันจิมันจะมีเผาตอนที่แบบจบ turn แล้วก็มีเอสเคาน์เตอร์ด้วยนี่แต่ว่าเจอลูฟี่ผมอ่ะสอยหลับไปเรียบร้อย โหไอฟี่แรงจัด ผ่านด่านสามก็จะปลดล็อกระบบกล่องมาให้เราหนึ่งกล่องอะครับผมสังเกตตรงหัวเนี่ยหัวกล่องด่านสามเมื่อกี้ผมผ่านไปแล้ว ใส่ไม้เอานามิกลับมาเดี๋ยวพาไปดูกล่องนะครับแป๊บหนึ่งละกันยังเจอพลังที่อ่อนๆอยู่นะตอนนี้ ก็จะทำให้เรานั้นลงได้ง่ายขึ้นนะครับผมระบบด่านนี้อาจจะได้ของไม่เยอะแต่มันจะได้พวกใบ ไอของไอเทมมาไว้แลกในกล่องนะครับผมอาจจะมีตัวละครระดับ เอส เอส โผล่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นสายปกติหรือสายพิเศษนะครับผมพวก พวกไม้พวกหินพวกเหล็กที่ใช้อัพเรือแล้วก็พวกการ์ดสี่ดาวก็ซื้อมาให้หมดเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมผ่านด่านสามที่เราพูดถึงกล่องแล้วก็มันจะปลดล็อกกล่องให้เราอันนึงนะครับอันนี้ได้ไม้หกร้อย สี่พัน แต้มหกร้อยซื้อดีหรือเปล่าว่าลังเลสองใจอยู่ก็เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วกันพยายามจะอัพเรือให้ถึงเลเวลตันอยู่นะครับตอนนี้ นี่ยังคงสบายอยู่โหดูมันโก้ผมจิกทีหนึ่งก็อย่างแรงเลยอันนี้ผมเปลี่ยนของให้มันโก้ไปด้วยปกติผมจะใส่ไอเทมเป็นตี fighter แรงขึ้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เอาใส่เป็นตีนักดาบแรงขึ้นหน่อยเอาไว้แก้สายที่เป็นโซโลนิวเวอร์นะครับผมเผื่อมีคนปั้นโซโซโลเยอะก็แต่โซโลมันยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ เกาะที่หกนะครับ ด่านที่หกนี้ก็จะปลดล็อกระบบ ไอเพิ่มเลือดตัวละครได้ชุบตัวละครที่ตายไปแล้วได้แล้วก็เพิ่ม buff ได้นะครับผมกดข้ามเลย นี่ก็ดูของก่อน buff เฮ้ยได้ สองพัน แต้มสายพิเศษอันนี้ก็ซื้อนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆนะครับผมเจอเท่าไหร่ซื้อให้หมดเลยสายพิเศษนี้เนาะ ยังคงเจอตอนนี้เจอ สี่แสน เดี๋ยวมาดู buff ก่อน buff ก็มันจะมีทั้งหมดสี่เมนูนะครับผมอันแรกเลยจะเป็นการชุบตัวละครตัวละครไหนตายมันจะโผล่ขึ้นมาหน้านี้อันที่สองจะเป็นรีเลือดนะครับผมหิวเลือดให้มันเต็มไม่ว่าจะลดเยอะเยอะลดน้อยนะครับครั้งแรกเพิ่มสองครั้งที่สองเพิ่มสาม อันนี้ก็เพิ่ม buff ไม่แนะนำเลยนะครับผมเสียน้องไก่แถมยังเลือกไม่ได้ด้วยว่าเราจะเอาสายไหนมันจะเป็นการสุ่ม buff ให้เราเดี๋ยวผมใส่สามตัวพอนะครับผมใส่เยอะไม่ดี เดี๋ยวทีมตายนะครับผมเก็บไว้สู้ตอนรอบสองดีกว่า นี่ผมให้เจ้าฟี่นี้แบบตัวเดียวก็สบายแล้วอะครับ ดูลูฟี่ผมดิ เคาน์เตอร์ทีโอ้แต่โดนใบว่ะ นี่ดูลอจิกทีละเก้าแสน ป้าบ รอฮิวหน่อยอ่าก็ประหยัดเลือดนะครับผม ก็คือถ้าเราเลือดลดก็ใส่เป็นตัวของทาฟาก้ารอหรือจินเบช่วยฮิวได้นะครับสองตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนี่เกาะที่สิบสองแล้วผมยังเจอพลังแค่สี่แสนนะครับผมก็ผ่านสบายเลยนะ ข้ามไปเลยดูต่อไปแล้วกันด่านสิบสามเจอเท่าไหร่โอ้โหเจ็ดแสนเก้าเริ่มจะเยอะขึ้นมาแล้วนะครับด่านสิบสามเราก็ไม่เป็นไรครับผมเจ็ดแสนเก้าก็ยังผ่านสบายอยู่ดี นี่เจ็ดแสนเก้าฟรีแล้วก็เคาน์เตอร์แป๊บเดียวหายครับ นี่โดนจิกไปก่อน มันโก้ไม่ได้โดดนะครับผมติด buff ซันจิก็ใครที่เล่นสาย skill อ่ะเจอซันจิเจออุโซปก็โอ้โหหัวร้อนเลยนะน่าโมโหเลยมันขัดมานาอยู่ได้เท่าไหร่เจ็ดแสนเก้าเหมือนเดิมอะครับก็โอ้โหผ่านสบายเลยนะเนี่ย นี่แมจิกเอสไม่เข้าอาจิกไฟเตอร์ไม่เข้าแล้วมันโก้ผม ต้องกลับไปใส่อาวุธที่เป็นมันโก้ไอเป็น fighter เหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ยดูบินโฉบป้าบเรียบร้อยหายหมดนะครับ เกาะสุดท้ายเกาะที่สิบห้าเจอเจ็ดแสนเก้าเหมือนเดิมอ่ะ แหม่ทำไมเจ็ดแสนเก้ากันเยอะจังเนี่ยก็ ถ้าแบบเราดองใช้เคล็ดลับนี้นะครับผมเอา step นี้ไปใช้ก็จะเจอแค่พลังที่น้อยๆแบบนี้แล้วก็จะผ่านง่ายเนาะไม่เปลืองเพชรเอามาซื้อน่องไก่นะครับไม่เปลืองของเอาไว้เพิ่มเลือดชุบตัวละครนะครับมันจะไม่เปลืองเลยเราจะยอมเสียสละไม่ลงหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะมีสองทางให้เลือกระหว่างว่าใครที่เป็นสายลงทุกวันสมมุติวันจันทร์อ่าวันจันทร์วันนี้ผมลงผ่านวันอังคารระบบมันไม่ให้ลงเนาะวันพุธระบบมันจะให้ลงถ้าวันจันทร์เราลงผ่านแล้วอ่ะวันพุธเราจะเจอทีมที่พลังเยอะนะครับเราห้ามลงโดยเด็ดขาดเลยถ้าเราลงแค่เกาะสองเกาะมันจะดันเจอพลังเยอะเหมือนเดิมถ้าเราเว้นไว้วันพุธเราไม่ไปแตะต้องมันวันพฤหัสมันปิดวันศุกร์มาปุ๊บเราจะลงได้อีกนะครับอันนี้ก็ด่านที่สองเริ่มจะเจอเป็นหนึ่งล้านแล้วอันนี้มันจะเป็นระดับยากเนาะเดี๋ยวขอดูของหน่อยได้อะไรโหได้อาคาอินุเก้าหมื่น แม่ยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่เลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ก็ตอนนี้ผมเจอ รอบสอง หนึ่งล้านสองแสนก็ไม่แย่สักเท่าไหร่นี่หว่าก็น่าจะพอไปได้นะครับจริงๆนี้ผมน่าจะดันได้เนาะ ลุยเลยมะเนี่ยลุยเลยปะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ก็อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก็ถ้าสมมุติเราเจอล้านสองเราอยากอัพตัวละครนะครับเรากดออกมาแล้วกดอัพอย่างนี้ พลังไอทั้งพลังอะไรต่างๆเลเวลมันจะไม่อัปเดตให้เรานะครับผมก็คือเนี่ยสมมุติผมออกมาอัพแล้วเนาะอัพเสร็จผมจะกดเข้าไปดูอีกทีนึงนะครับเวอร์โก้ผมอัพเป็นหนึ่งร้อยสิบแล้วอ่ะเราจะมาสู้ใหม่เวอร์โก้ยังคงเป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับมันจะไม่อัปเดตให้เราเราต้องอัพก่อนที่จะกดเข้ามาตรงหน้ากิจกรรมอันนี้นะครับผมก็ ถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บเห็นด่านขึ้นเลขหนึ่งเมื่อไหร่ก็จบเลยนะครับสำหรับวันนั้นตัวละครทั้งหมดจะไม่อัปเดตให้เราในระบบนี้นะครับผมมันจะล็อกเป็นตอนนั้นเลย ก็คือพยายามเช็คกันให้ดีๆด้วยนะครับผมว่า อัพตัวละครเต็มแล้วหรือยังก่อนที่จะเข้ามาลุยในเกาะนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอีเวนต์ประจำเดือนนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่สามวันแล้วของผมยังลงไม่ผ่านเลยนะ สี่ทับหก ผมลืมอะครับผมแม่งแบบโอ้โหเกือบหมดเวลาแล้วอะเล่นหลายรหัสจัดก็น่าจะทันนะครับเหลืออีกสามวันอีกสองครั้ง เว้นเว้นเว้นน่าจะทันเนาะอีกสองรอบผมต้องเสียเพชรซื้อแล้วนะครับผมต้องยอมลงทุนเอาเนื้อไก่นั้นมาซื้อชุบชีวิตเพิ่มเลือดอะไรต่างๆเลยนะก็มันจะมีสอง step นะครับสำหรับวิธีที่เราอยากเจอทีมอ่อนๆเนาะก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับอันดับแรกเลยวันจันทร์เราลงผ่านวันอังคารระบบมันไม่ให้ลงนะครับพอวันพุธระบบมันลงอีกห้ามกดเข้าไปในเกาะนะครับผมไม่ต้องกดเข้าไปเลยวันพฤหัสมันจะไม่ให้เราลงพอวันศุกร์อ่ะเราจะมาลงเราจะเจอทีมอ่อนๆอีกนะครับผมก็คือลงครั้งแล้วก็เว้นครั้งหนึ่งนั่นเองเราจะแบบ ผ่านได้ง่ายเจอทีมง่ายๆนะครับผมแล้วก็ด่านสองระดับยากนี้เราลงได้เลยนะครับผมไม่ต้องกักทิ้งไว้แล้วก็เราแค่เว้นหนึ่งครั้งเราจะเจอทีมที่อ่อนเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าถ้าสมมุติ วันจันทร์อ่ะเราลงได้แค่ครึ่งทาง แล้ววันอังคารมันปิดวันพุธเรามาลงเริ่มใหม่อีกเราก็ยังเจอทีมโหดนะครับเพราะว่าเรายังลงขอแค่เรากดเข้ามาลงอ่ะระบบมันจะคิดว่าเราลงผ่าน มันก็จะเจอเอาทีมโหดมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากเจอทีมอ่อนๆห้ามกดเข้ามาในระบบนี้ขอเว้นไว้แค่หนึ่งครั้งนะครับลงหนึ่งเว้นหนึ่งแล้วก็เราจะเจอทีมอ่อนๆนะครับแค่นี้เราก็สามารถที่จะผ่านกิจกรรมรายเดือนได้ง่ายๆหกครั้งนะครับผมก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม คาดว่าน่าจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้กับใครหลายๆคนได้เนาะสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเออแล้วก็ตรงนี้การฮิวเลือดนะครับผมแนะนำฮิวแค่รอบละครั้งการชุบชีวิตเหมือนกันชุบแค่รอบละครั้งนะครับเพราะว่าครั้งแรกเราฮิวสองแล้วก็ถ้าจะฮิวต่อมันจะเพิ่มเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าไปเลยนะครับมันจะเปลืองมากๆเลยฮิวแค่ทีเดียวแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ